พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เกศจรดซุ้มลงรักปิดทอง แบบหลังเรียบนี้ก็เป็นหลังอีกแบบที่มีมากที่สุดของสมเด็จวัดระฆังหลังแบบนี้จะมีพื้นผิวค่อนข้างเรียบเป็นส่วนใหญ่และจะมีรอยเป็นคลื่นสูงต่ำบ้างและจะมีเป็นหลุมเนื่องจากมวลสารหลุดล่อนบ้างเล็กน้อย จุดสำคัญและหัวใจการดูพระสมเด็จวัดระฆังคืออะไร พระสมเด็จอายุ100 กว่าปีอายุของมวลสารที่มีปูนเปลือกหอยเป็นหลักมวลสารผงพุทธคุณทั้งหลายที่ทำจากดินสอพองสีขาวเกสรดอกไม้เมื่อผสมกันเป็นเนื้อเดียวกันจะต้องเห็นสภาพแห้งตามอายุพระบางครั้งจะเห็นมีลายแตกลายงาเล็กๆเต็มไปหมด เนื้อพระมองดูอ่อนนุ่มและหนึกนุ่มนวลตาความจริงแข็งแกร่งเหมือนหินถ้าแตกลายงาหรือลายสังคโลกน้ำรักที่ซึมแทรกตามรอยแตกปรากฏเส้นเล็กๆพระสมเด็จวัดระฆังทุกองค์ต้องมีริ้วรอยเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเส้นสายต่างๆที่ประกอบกันเป็นองค์พระตลอดทั้งแนวเส้นจะต้องไม่เป็นเส้นคมชัดสวยงามเกินไปต่อให้เก็บดีอย่างไรก็สวยงามไม่ได้เพราะท่านอายุเยอะแล้ว มีเม็ดดำจากเม็ดถ่านจากการเผาเปลือกหอยทะเล พระสมเด็จบางองค์ที่ผ่านการลงรักจะเห็นได้ชัดเจนว่ารักต้องแห้งสนิทและมีการหลุดร่อนชัดเจน มีคราบไคลสีแดงสีส้มสีเหลืองสีน้ำตาลอ่อนแก่จากคราบน้ำมันตังอิ่วน้ำพึ่งออกจากเนื้อพระ เนื้องอกเกิดจากการผสมมวลสาร ผงวิเศษ เมื่อเนื้อพระเก่าถึงยุคทำให้เกิดการงอกผุดขึ้นบนผิวเนื้อพระลักษณะการงอกเป็นเม็ดกลมใสเล็กกอมีสีตามเนื้อพระปรากฏขึ้นด้านหน้าและด้านหลังพระสมเด็จวัดระฆังทุกองค์เนื้อไม่เก่าจริงจะไม่พบการเกิดเนื้องอกซึ่งการเกิดเนื้องอกเฉพาะพระสมเด็จวัดระฆังที่มีอายุเก่าร้อยกว่าปีเท่านั้น พระสมเด็จวัดระฆังต้องมีคุณลักษณะพิเศษในเรื่องของการม้วนตัวหรือห่อตัวอย่างเห็นได้ชัดเจนจะสังเกตได้ชัดเจนบริเวณเส้นซุ้มวงแขนตามมิติต่ำๆทั้งหลายจะมีลักษณะหดห่อตัวม้วนตัวคล้ายๆเส้นขนมจีน พระสมเด็จวัดระฆังส่วนใหญ่จะมีผงพุทธคุณหรือก้อนมวลสารซึ่งมีขนาดเล็กใหญ่ไม่แน่นอนแต่ก็ไม่ปรากฏใหญ่จนเกินไป พุทธลักษณะงดงามต้องตาเป็นจินตนาการของช่างหลวงในการทำแม่พิมพ์ทำให้พระสมเด็จวัดระฆังมีรูปทรงสันฐานอ่อนช้อยงดงามได้สัดส่วนเช่นเส้นซุ้มแบบหวายผ่าซีกและเส้นขนมจีนจะนูนสูงกลมกลึงเหมืออนลำเทียนโค้งมนสวยองค์พระสง่างามมีใบหน้าลำตัวหน้าอกไหล่ลำแขนหัวเข่านูนสูงกลมกลึงได้สัดส่วนสวยงามปลายเส้นผมเกศจะแหลมคมพริ้วฐานทั้งสามนูนสูงเสมอองค์พระฐานชั้นบนและชั้นกลางบางพิมพ์เรียวคมบางพิมพ์กลมกลึงฐานชั้นล่างจะเป็นแท่งสี่เหลี่ยมทึบตันปลายตัดเฉียงทั้งสองข้างโดยมีความเก่าของเนื้อพระและธรรมชาติ วิทยาศาสตร์เสริมแต่งให้มีพุทธลักษณะโดดเด่นแวววาวอ่อนช้อยนุ่มนวลมีเสน่ห์งดงามต้องตา ถ้าชอบคลิปนี้โปรดกดแชร์ถูกใจและติดตามด้วยค่ะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปขอบคุณค่ะ